ถ้ามันดื้อจะเอาอยู่
แล้วเวลาไปผสมกับ
ว้าวโก้โก้
ลูกมันออกมาใหญ่ตามไหม
โก้ตื่นโก้ตื่น
รีดครั้งหนึ่งได้กี่
เราต้องส่งเสริมครับเพราะว่าโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วท่านผู้ท่านดูแล้วเป็นไงอ่ะผมถามกลับ
คือหนูเคยเห็นตอนเด็กแต่ว่ามันไม่ได้ตัวโตแบบนี้ค่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราก็เป็นลูกชาวนาเราก็เคยเห็นมาก่อนแต่มันไม่ได้ตัวโตขนาดนี้ค่ะ
ก็พัฒนามาได้ดีนะ
มันก็น่ารักมันเชื่องมันคนน่าจะชอบ
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย โก้เมืองเพชร น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ลองประสานกับกระทรวงเกษตรเลยเอาไปโรดโชว์ที่จีนหน่อย
ใช่ครับ
เรียกให้จีนมาโชว์ที่จีนดูดีกว่า
ชอบน้ำชอบน้ำมากดี เพราะจริงๆแล้วอุตสาหกรรมควายก็เหมือนอุตสาหกรรมปลาคาร์ฟญี่ปุ่น